สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีฝ่ายค้านขอให้เพิ่มวันประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อผลักดันกฎหมายสำคัญให้เร็วและมากขึ้นว่า ขึ้นอยู่กับฝ่ายนิติบัญญัติ พร้อมปฏิบัติตามที่สภานิติบัญญัติจะตกลงกันมา โดยเห็นว่าการเพิ่มวันเป็นวิธีการหนึ่งในการผลักดันกฎหมายให้รวดเร็วขึ้น ส่วนเรื่องการตอบกระทู้ในสภา เรื่องนี้เราให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการไปตอบด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปตอบ ซึ่งต้องมีการคุยกัน นายป้องปราการโสธรเทวาพิทักษ์ ผู้อำนวยการกกต.ปทุมธานีเปิดเผยว่าได้ส่งผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีอย่างเป็นทางการ ที่นายชาญพวงเพชรได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 203,032 คะแนน ต่อกกต.กลางแล้ว เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อให้พิจารณาประกาศรับรองทั้งนี้มีคำร้องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง 5 คำร้อง ตามกฎหมายแล้วหากไม่มีคำร้องจะต้องประกาศรับรองภายใน 30 วัน ส่วนกรณีที่มีคำร้องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง กกต.จะต้องประกาศรับรองภายใน 60 วันกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาคำร้องของผู้สมัครสวในการเลือกสวที่ผ่านมาก่อนการประกาศรับรองผู้ได้รับการเลือกทั้ง 200 คนในช่วงสัปดาห์หน้า ล่าสุดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับการเข้ารายงานตัวของสวชุดใหม่แล้วที่ห้องริมน้ำชั้น 1 อาคารวุฒิสภาพร้อมรับการรายงานตัวได้ในวันถัดไปหลังจากที่กกต.ประกาศรับรองขณะที่นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภาในชุด 250 สว ได้เรียกประชุมวิปวุฒิสภาเพื่อหารือถึงการนัดประชุมในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้